เติมเกม CookieLand Shop เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ติดตาม 100,000 กว่าคน เติมถูก เติมง่าย เติมไว ประหยัดกว่าเติมเอง เติม Star Pass ประหยัด100 บาท ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ แอดไลน์ไปได้เลย สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กันในเกม FC Mobile กับช่อง My Game กันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมากันในคอนเทนต์นะครับ อัปเดตข้อมูลใหม่นะครับ เกี่ยวกับเนย์มาร์ว่าเขาหายไปไหน เขาจะกลับมาไหมนะครับ FC เนย์มาร์รอดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะนะครับอาจจะไม่ทราบกันว่าเนย์มาร์ตอนนี้ไม่ได้อยู่กับเราแล้ว ไม่ใช่ครับเขายังไม่ได้จากไปแบบนั้น ไม่ได้เสียชีวิต แต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในเกมให้เราเล่นแล้วนะครับ ถ้าเรา search ชื่อเขานะครับในตรงค้นหานักเตะเนี่ยก็จะไม่เจอแล้วเนี่ยครับพอ search ปุ๊บไม่พบนักเตะครับเอ๊ะเราพิมพ์ผิดหรือเปล่านะลองพิมพ์ค่าเนเฉยๆซิว่าจะขึ้นไหมนะ พอพิมพ์ปุ๊บปรากฏว่าไม่มีครับ ไม่มีเนย์มาร์แล้วนะ เนย์มาร์คนดีคนเดิมนะครับ จากภาพจำของเราเนี่ย ตัวล่าสุดก็จะเป็นตัว 103 LW นะครับ เป็นตัวนี้เลยนะกิจบังลันดอร์นะครับ ส่วนตัวครับถ้าเป็นผมเองนะที่ไม่ได้รับข้อมูลใหม่ใหม่อันเนี้ย ผมก็จะคิดว่ามันไม่ได้หายไปไหนนะครับ อาจจะแบบยังไม่ได้มีตัวใหม่มาเฉยๆนะครับ แต่พอได้ข้อมูลใหม่นี้ก็เลยอ๋อไปสืบข้อมูลมาปรากฏว่าเนย์มาร์ได้ถูกนำออกจากเกม FC Mobile นะครับ ไปแล้วนะ น่าจะตั้งแต่ประมาณเดือนมกรากุมภานู่นเลยนะ ผ่านมาประมาณ 6-7 เดือนแล้วนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งทราบ เหตุผลก็เนื่องจากเขาได้ย้ายกลับไปสโมสรซานโตสในบราซิล แล้วก็บราซิลลีกนะครับลีกบราซิลเนี่ยยังไม่ได้รับอนุญาตในเกม FC 25 และ FC Mobile นะครับ ก็คือยังไม่ได้รับ license นั่นเอง ก็เลยเป็นเหตุผลให้เอาตัวเนย์มาร์ออกถูกถอดออกจากเกมไป อาจจะคล้ายๆตัวอื่นๆนั่นแหละที่เคยถูกออกจากเกมนะครับ บางตัวก็แขวนสตั๊ดนะครับ แล้วก็ถูกถอดออกก็มีหรือว่าย้ายลีกแบบนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีบางตัวที่แขวนสตั๊ดแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถูกนำออก แต่ว่ากลายเป็นว่าแขวนสตั๊ดแล้วได้ถูกนำเข้ามานะครับ เพราะว่ามีการเซ็นสัญญากันกับตัวนักเตะได้นะครับ เช่นตัวนี้เลยพระเจ้าของเรานะครับอิบราฮิโมวิชนะ ตอนแรกก็รอคอยตัวนี้มานานเหมือนกัน แล้วก็เข้ามาสมใจอยากนะครับตัวนี้ ย้อนกลับมากันที่เนย์มาร์นะครับลีกบราซิลเนี่ยจากข้อมูลล่าสุดนะครับ มีโอกาสที่จะกลับมาใน FC 26 นะครับ แต่เบื้องต้นนะจากแหล่งข่าวเนี่ยยังใช้คำว่า complicated ก็คือยังมีความซับซ้อนในการตกลงกันอยู่นะครับ แต่อย่างน้อยๆก็คือมีความตั้งใจนะครับ ที่จะไปเซ็นสัญญาให้ได้นะครับกับลีกบราซิลนี้ แล้วลีกบราซิลอะครับมีใครกันบ้างเนาะที่ถ้าสมมติ EA ไปเซ็นสัญญาลีกบราซิลได้นะ แล้วมีโอกาสที่จะกลับมา ก็จะมีเนย์มาร์เนี่ยครับ กลับมา OVR เท่าไหร่นี้ยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าดูอันนี้ดูการ์ดก่อนนะผมว่าสวยเลยนะครับ ในลีกบราซิลครับนอกจากเนย์มาร์แล้วเนี่ยตัวที่น่าสนใจก็จะมีเซอร์จิโอ รามอสนะครับ นี่ครับตัวบนเลยนะ เดปายนะครับฮัก ป็อกบานะครับโรดิเกส แล้วก็เทียโกซิวาออสการ์คูตินโยโอ้โห เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย มีลูคัสโมล่านะดาวิดหลุยนะอาเซนซิโอด้วยโอ้ นะครับมีหลายตัวเหมือนกัน นะครับ แต่อาเซนซิโอนี้โอ้ เอาเป็นว่าลีกบราซิลก็คือมีตัวน่าสนใจเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยบางตัวในภาพนี้ครับอาจจะไม่ได้อยู่ลีกบราซิลแต่ว่าอยู่ในลีกเม็ก แล้วล่าสุดเลยนะครับลีกเม็กซิโกเนี่ยข่าวออกมาเมื่อเดือนนี้กลางๆเดือนนี้นะครับ ได้รับการ confirm แล้วว่าลีกเม็กซิโก EA ได้ เซ็นสัญญาแล้วนะครับก็เลยแสดงว่าตัวในลีกเม็กซิโกก็อาจจะมาก่อนตัวในลีกบราซิลนะครับ เนย์มาร์ต้องรอก่อนในลีกเม็กซิโกนะครับจากข้อมูลก็จะมีเซอร์จิโอ รามอสครับที่อาจจะมาก่อนนะ อาจจะมาในกิจหน้ากิจ Anniversary หรือเปล่านะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับนอกจากรามอสแล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับโรดิเกส เจมโรดิเกสหรือว่าฮาเมสโรดิเกสก็ได้นะครับแล้วแต่จะอ่าน นี่ครับรามอสเนาะ แหล่งข่าวก็ทำภาพมาให้แบบนี้นะครับสวยเหมือนกันเลยครับการนี้ background ในภาพนี้ครับจะเป็นภาพของกิจ Anniversary นะครับกิจ Anniversary จะเข้าวันไหนนะก็จะเป็นกลางๆเดือนกันยาหน้านะครับ เผื่อเพื่อนๆยังไม่ทราบกันก็จะเข้าวันที่ประมาณ25หรือ26นะครับ ซึ่งกิจ Anniversary เนี่ยครับเป็นกิจใหญ่เลยนะครับเป็นกิจครบรอบ2ปีนะครับ ซึ่งมีโอกาสมากๆที่นักเตะหลายตัวนะครับที่ยังไม่ได้เข้าในกิจกัปตันเนี้ยก็อาจจะไปเข้าในกิจนั้นแล้วก็อาจจะมี โอกาสสูงที่จะอัพ OVR จาก111เป็น113นะครับ เพราะอะไรผมจึงคิดเช่นนั้นนะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทุกๆ2กิจใหญ่นะครับ EA ก็จะอัพ OVR ครั้งหนึ่งนะครับ 2-3 กิจใหญ่อย่างล่าสุดเนี่ยกิจ แล็กนาล็อกนะครับก็ถือเป็นกิจใหญ่นะมีระยะเวลาถึง6สัปดาห์เลยนะครับถ้าเพื่อนๆจำกันได้เนาะ เป็นกิจที่ยาวนานมากๆแล้วปัจจุบันก็เป็นกิจใหญ่เหมือนกันนะครับก็คือกิจกัปตันนะอันนี้ก็ใช้เวลา35วัน รวมๆแล้วเนี่ย ก็80เกือบ90วันแล้วนะครับที่ OVR ไม่ได้อัพนะแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าย้อนไปดูเมื่อปีก่อนนะกิจสุดท้ายนะครับของ ปีนั้นนะก็คือกิจ Retro Star นะครับ OVR ของมันเนี่ยก็จะเป็น101นะการ์ดพวกนี้ครับจำกันได้ไหมครับ โหโรนัลโดตัวนั้นโหสุดยอดอยู่เลยเนาะคาวาซากิเรีย101นะครับพอมัน ขึ้นเป็นกิจ Anniversary ครบ1ปีในตอนนั้นนะครับมันได้มีการอัพ OVR นะครับจาก101เป็น103อ๋อเป็นการ์ดพวกนี้นะครับโอ้เหมือนย้อนความหลังกันเลยนะครับเนี่ยจำได้เอ็มปาเป้ตอนนั้นก็สุดจัดมากๆเลยนะครับ ก็จากการย้อนดูอดีตก็เลยอาจจะทำให้พอจะคิดเนาะสันนิษฐานเอาว่า OVR ก็น่าจะอัพแหละนะครับ ในกิจ ครบรอบ 2 ปีนี้นะครับ 2 year anniversary แต่ถ้าหากไม่อัพ ผมว่าก็กิจต่อไปนั่นแหละครับ คือไม่เกินเดือน 2 เดือนนี้แน่ ๆ ที่จะมีการอัพ OVR นะครับ ย้อนกลับมาที่ประเด็นในคลิปเราเนาะแล้วเนย์มาร์จะกลับมาเมื่อไหร่ล่ะจะกลับมาไหมนะครับคำตอบก็คือยังไม่ชัดเจนนะ แต่อย่างน้อยมีความตั้งใจที่จะเซ็นกลับมานะครับ ผมว่าเอากลับมาแน่ๆนะ เพราะว่าเนย์มาร์เนี่ยเป็นตำนานนะครับ แล้วก็เคยอยู่ในเกมมาก่อนนะครับ เคยขายได้อะ EA ก็ต้องเอามาแน่นอนเนาะไม่ต้องห่วงเลย แต่อยู่ที่ว่าเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับ เมื่อไหร่ที่เราจะแบบได้เล่นเนย์มาร์นะครับ จากเนี่ยตัวเดิมเนาะบัลลงดอร์นี่ก็จริงๆก็ 5-6 เดือนแล้วนะครับ เราอาจจะรออีกสักนิดนึงเนาะดูว่าพอ FC 26 มาแล้วข่าวความคืบหน้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตกันให้อีกทีนึงนะครับ ถามว่าจะมาในกิจ Anniversary ไหมอันนี้อาจจะยังไม่นะครับ โอกาสยังน้อยอยู่นะครับ แต่อย่างที่บอกไปนะครับ ตัวที่น่าจะมานะ น่าจะเป็นลามอสมากกว่านะครับ ลามอสกับฮาเมสโรดริเกสนะครับ ตัวที่อยู่ในลีกของเม็กซิโกนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็รบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม จะเป็นกำลังใจอย่างมากนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วถ้าใครอยากเติมเกม FC Mobile ในราคาถูกในราคาย่อมเยานะครับ ก็เติมได้เลยที่ร้าน CookieLand Shop นะครับ เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop แอดไลน์ไปได้เลยครับ มันจะถูกกว่าที่เราเติมเองเป็นร้อยๆบาทเลยครับผม วันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่รับฟังมาจนจบนะครับ อันนี้ลองไปดูการ์ดสวยๆนะครับ อันนี้ไม่ confirm นะ ดูขำๆนะครับ โอ้แต่ละตัวนะครับ